สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาล2นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ กิจกรรมนะคะที่ทำร่วมกับครอบครัว นะคะ จุดประสงค์นะคะเพื่อให้เด็กเนี่ยบอกกิจกรรมนะคะที่ทำร่วมกับครอบครัว เพื่อให้เด็กเปรียบเทียบและบอกจำนวนสมาชิกในครอบครัวมากที่สุดและน้อยที่สุดค่ะ
เรามาดูกิจกรรมที่ทำร่วมกันในครอบครัวนะคะ วันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆดู2ภาพนะคะ ภาพด้านซ้ายก็คือกิจกรรมดูทีวีร่วมกันนะคะ แล้วก็ภาพด้านขวาก็คือการรดน้ำต้นไม้นะคะ การช่วยคุณพ่อคุณแม่รดน้ำต้นไม้ก็ถือเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันในครอบครัวค่ะ มีหลายกิจกรรมเลยค่ะเด็กๆที่เราสามารถทำร่วมกันในครอบครัวได้ เดี๋ยวเราไปดูความหมายของการทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวนะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ กิจกรรมที่ทำร่วมกันในครอบครัวนะคะ มีหลายกิจกรรมด้วยกันเลยค่ะเด็กๆ ไม่ว่าเวลาเราจะนั่งดูทีวีพร้อมหน้ากันนะคะ หรือกิจกรรมต่างๆ เช่นการรดน้ำต้นไม้นะคะ การช่วยคุณพ่อคุณแม่รดน้ำต้นไม้นะคะ หรือการรับประทานอาหารร่วมกันภายในครอบครัวค่ะ กิจกรรมที่ทำร่วมกันภายในครอบครัวนะคะ จะถือว่าเป็นกิจกรรมสร้างสานสัมพันธ์ให้แก่คนในครอบครัวนะคะ เป็นกิจกรรมหนึ่งเลยค่ะ ที่ทำให้คนในครอบครัวมีความสุขกันนะคะ เรามาดูแบบฝึกท้ายเรื่องกันนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวค่ะ ให้เด็กๆเขียนตัวเลขแสดงจำนวนครอบครัวในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ และลากเส้นโยงภาพกับข้อความให้สัมพันธ์กันนะคะ เด็กๆดูสิคะ มีภาพอยู่3ภาพนะคะ แต่ละภาพนะคะจะมีสมาชิกในครอบครัวที่แตกต่างกันไปนะคะ ตามโจทย์นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนตัวเลขแสดงจำนวนสมาชิกในครอบครัวนะคะ เด็กๆลองมานับภาพที่1ดูสิคะว่า กิจกรรมที่เขาทำค่ะ มีสมาชิกในครอบครัวกี่คนนะคะ 1 2 3 4 5 6 มีสมาชิกร่วมกันตั้ง6คนเลยค่ะ เด็กๆก็เขียนเลข6ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มาดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ ตัวอย่างที่2ที่3 เด็กๆลองนับดูนะคะ ว่ามีสมาชิกกี่คนทั้ง 3 ภาพค่ะ
ทีนี้เราก็มาดูกันต่อนะคะ กิจกรรมที่ทำร่วมกับครอบครัวนะคะ
เด็กๆดูสิคะว่ากิจกรรมไหนที่มี
ก็จะมี
สมาชิกในครอบครัวมากที่สุด
ปลูกต้นไม้นะคะปลูกต้นไม้
เด็กๆก็ลาก
การทำความสะอาดบ้านนะคะ
รูปภาพในกิจกรรมที่มีครอบครัวมากที่สุดค่ะไปหาคำว่า
การรับประทานอาหารร่วมกันกับครอบครัว
มากที่สุด และเด็กๆดูอีกภาพหนึ่งนะคะว่า
แต่ ละสมาชิกในครอบครัวนะคะอาจจะมีไม่เท่ากันนะคะ
อีกกิจกรรมไหนที่มี คนสมาชิกในครอบครัว
ให้เด็กๆดู นะคะว่า
ทำกิจกรรมน้อยที่สุดค่ะ
ถ้าเรามีสมาชิกเยอะ
หากเด็กๆ
ก็แสดงว่าเป็นครอบครัว
ได้เห็นภาพ
ใหญ นะคะ ถ้าเรามีสมาชิกน้อยแสดงว่าก็เป็นครอบครั
คนในครอบครัวทำกิจกรรมน้อยที่สุดเด็กๆก็ ลากภาพนั้นไปหาคำ
วที่เล็ก
ว่าน้อยที่สุดค่ะ ก็ถือเป็นการทำกิจกรรมเสร็จนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆจะได้ เรียนรู้การสังเกตและก็นับจำนวนนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้การทำกิจกรรมภายในครอบครัวไปด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือวิทยาศาสตร์ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดหนังสือไปที่หน้าที่ 6 ค่ะ เสร็จแล้วให้เด็กๆดูนะคะ ให้พ่อกับแม่อ่านให้ฟังก็ได้ เขาบอกว่าแว่นขยายมองเห็นภาพเป็นอย่างไร เขาบอกว่าให้เขียนวงกลมล้อมภาพสิ่งที่เห็นจากการมองผ่านแว่นขยาย เด็กๆเห็นในภาพไหมคะ แว่นขยายเขาไปส่องอะไรเอ่ย ส่องใบไม้นะคะ ถ้าเราเอาไปส่อง ใกล้ๆมันจะเกิดภาพอะไรขึ้น ถ้าเราเอาไปส่อง ไกลๆ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ให้เด็กๆสังเกตเอานะคะ ทีนี้เขาบอกว่าสังเกตมดและวาดภาพสิ่งที่สังเกตได้ในแว่นขยายโดยใช้แว่นส่องนะคะ เด็กๆหยิบแว่นขึ้นมานะคะ แล้วเอาไปส่องมดดูสิ ว่ามดตัวเล็กๆ สีดำๆ สีแดงๆ มันมีกี่ขา มีหนวดกี่เส้นนะคะ มีตาไหม มีปากไหม มันกำลังเดินทางไปไหนให้เด็กๆส่องแว่นขยายดูนะคะ แล้วให้เด็กๆวาดภาพมดลงบนแว่นขยายได้ไหมคะ วาดมาแล้วก็ระบายสีมาให้สวยๆเลยนะคะ มดสีอะไรเด็กๆระบายสีนั้นมาเลย โอเคค่ะ
วันนี้คุณครูเพและคุณครูจอร์จก็ขอจบคลิปการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ เราเจอกันใหม่ต่อไปในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ